สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำสัปดาห์นะครับประจำสัปดาห์ที่ 20 ถึงวันที่ 24 นะครับสัปดาห์นี้ก็มีข่าวใหญ่ไม่เชิงว่าเป็นข่าวใหญ่หรอกเนาะแต่เป็นข่าวที่นักลงทุนเขาจับตามองกันนะครับผมหากใครเข้ามาฟังรับชมติดตามถูกใจนะครับฝากกดหัวใจกด Subscribe พี่หมีนิดนึงเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับมาดูไปที่เศรษฐกิจก่อนเลยว่าสัปดาห์หน้าเราจะเผชิญโลกภายนอกกับอะไรบ้างนะครับที่เป็น factor สำคัญนะครับไฮไลท์ สำคัญของสัปดาห์หน้าครับคือคืนวันอังคารตอนตี 2นะครับก็คืออังคารค่อมพุธนั่นแหละครับอังคารตี 2เช้าวันพุธเนาะนะครับคือในส่วนของตัวนี้ครับ FOMC Minute Meeting ครับ FOMC Minute Meeting ตัวนี้เป็นรายงานการประชุมนะครับของเฟดนะครับว่าเขาพูดคุยอะไรกันบ้างนะครับ บางครั้งอย่างที่เราเห็นครับเขาเกิดการชะลอดอกเบี้ยนะครับ2เดือนนะครับแต่สิ่งที่รายงานมันจะบอกครับว่าเอ้ยในลักษณะของการชะลอดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในที่ประชุมเขามีความคิดเห็นอย่างไรที่มันเป็น fact อยู่บ้างที่เขาไม่ได้สรุปออกมานะครับตัวนี้เนาะบ่าย 2ตัวนี้ไม่ได้เป็นข่าวนะครับเป็นเอกสารมาแปะเลยนะครับช่วงตี 2นะครับถ้าสายนอนดึกสามารถรอได้เนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัววันจันทร์นะครับวันจันทร์มีตัวนี้ครับมีในส่วนของตัว PPI นะครับดัชนีการผลิตนะครับของ เยอรมันนะครับออกมาแบบนี้นะครับออกมาศูนย์อย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสที่จะเหวี่ยงนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากหรอกพี่หมีมองว่าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะรอตัวนี้นะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ดูกราฟมีโอกาสมี volume หน่อยครับก็คือในส่วนของตัว GBP นะครับ Bank of England นะครับออกมาพูดเนาะนะครับว่าเขาจะมีนโยบายทางด้านดอกเบี้ยอะไรนะครับแต่ไฮไลท์สำคัญจับตามองตัวนี้ครับและก็วันที่ 11 ถึง 12 ธันวาคมครับประชุมเฟดนะครับซึ่งตอนนี้เสียงที่นักลงทุนเขามอง 2 มิติครับ1ครับคือชะลอต่อ ก็คือคงดอกเบี้ยอย่างที่2ครับคือตัดดอกเบี้ย ตัดดอกก็คือพูดง่ายๆครับภาษาเราคือลดดอกเบี้ยแหละนะครับอันนี้คือสิ่งที่นักลงทุนเขาจับตามองนะครับตอนแรกมองว่าวันจันทร์มีโอกาสที่จะ sideway ตะมุตะมิไม่มี volume นะครับแต่พอดีไปดู Data ของ SPDR Gold Trust เนาะที่มีการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับวันศุกร์ ที่ผ่านมาตอนปิดตลาดนะครับ7 โมงวันเสาร์เนาะนะครับก็คือคืนวันศุกร์ของที่อเมริกาแหละครับซื้อเข้า 19.28 หน่วยคือตันนะครับ หน่วยคือตันเนาะ นะครับซื้อเยอะนะเนี่ยนะครับซื้อที่ราคา 1,980 นะครับตอนปิดตลาดพอดีตอนนี้ SPDR ถือครอง883 ตันนะครับระวังวันจันทร์กราฟมี gap แต่ถามว่าพี่หมีจะอธิบายแบบนี้กันครับบางคนบอกเฮ้ย SPDR ซื้อมันต้องขึ้น มันไม่เสมอไปนะ มันไม่เสมอไปพี่หมีใช้คำนี้ได้เลยจากที่เราเห็นหลายๆรอบที่ผ่านมาเห็นไหมครับ SPDR ขึ้นแต่เกิด gap ขา sell ก็มีนะครับอันนี้เราจะไปจะลองดูครับว่า gap ที่เกิดขึ้นวันจันทร์เนี่ยมันจะเกิดในรูปแบบไหนถามว่าทำไมมองแบบนั้นอย่าลืมนะครับตลาดนี้คือ zero sum game นะครับ คือ zero sum game หมายความว่าอะไร คุณจะซื้อได้ คุณต้องมีคนขายนะ มันเป็นการันตีตัวเลขที่บอกไม่ได้เลยครับว่าการที่ SPDR เข้าซื้อ 12.98 ตันเนี่ย มันมีแรงขายแค่นั้น ถ้ามันขายออกมา 15 ตันทั้งตลาดนะครับ นั่นแสดงว่า gap ที่เกิดขึ้นมันอาจจะเกิด gap ขาลงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ให้เราเฝ้าระวังเอาไว้ ไม่จำเป็นนะครับว่า SPDR ซื้อแล้วมันจะขึ้นตาม SPDR เนาะ อันเนี้ยให้เราเอาไว้เป็นความรู้นะครับ ระวังนะครับ วันจันทร์เผื่อกราฟมี gap นะครับ มา โอเค คราวนี้เราเห็นทางด้านปัจจัยพื้นฐานละนะครับ เรามาดูปัจจัยทางด้านเทคนิคบ้างอ๋อปัจจัยพื้นฐานอีกหนึ่งตัวนะครับอิสราเอลเปิดการโจมตีเพิ่มอีกแล้วนะครับตอนแรกถ้าเราจำได้ถ้าเราตามพี่หมีมาพี่หมีจะเล่าข่าวให้เราฟังเนาะว่าเขาพยายามอพยพคน หรือสั่งอพยพที่ปอยใบปลิวครับ ให้ออกจากกาซาตอนเหนือไปอยู่ตอนใต้ เพราะอิสราเอลจะโจมตีตอนเหนือ แต่เมื่อวานพี่หมีนั่งอ่านข่าว อ้าว มันกลับไปโจมตีตอนใต้อีกแล้วครับ กลับไปโจมตีตอนใต้อีกแล้วนะครับ เปิดการโจมตีหนึ่งรอบนะครับ แต่รอบนี้มันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างหนึ่งคือ ในลักษณะของการโจมตีตรงนี้นะครับ เขาเปิดโอกาสให้ หน่วยงานต่างๆ เข้าไปช่วยเหลือได้ เปิดเส้นทางรับการช่วยเหลือเพราะรอบที่แล้วนะครับ ตัดทุกอย่างนะครับ สาธารณูปโภคโดยเฉพาะเชื้อเพลิง มันเลยส่งผลให้ในส่วนของตัวโรงพยาบาลเนี่ย ไม่สามารถที่จะอะไรครับ ไม่สามารถที่จะ รักษาคนป่วยได้นะครับคราวนี้เรามาดูครับ ทางด้าน เทคนิคเรานะครับ พื้นฐานจบแล้วนะครับ แค่นี้แหละข่าวที่มีนะครับ time frame month นะครับ เราเท้าความก่อน time frame month จบในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า PA buy นะครับ แต่เป็น PA buy ในลักษณะของกราฟที่เป็นกรอบ sideway นะครับ กรอบ sideway ของเขาอยู่โซนบริเวณประมาณตรงนี้เนาะนะครับ โซน ที่เขา sideway อยู่คือโซนบริเวณนี้ครับเดี๋ยวพี่หมีวางเส้นให้ดูนะครับ1898 1809ครับ กับโซนบริเวณ2080 2080 โดยประมาณนะครับ 2080 โดยประมาณที่เป็นลักษณะของกรอบ sideway ของเขา ถ้าเรามองดีๆครับ หลังจากที่กราฟขึ้นมายืนเหนือโซนบริเวณ1809 ได้ 1 แท่ง 2 แท่ง 3 แท่ง 4 แท่ง 5 แท่ง 6 7 8 9 10 ประมาณ 10 ถึง 11 เดือน นะครับ ที่กราฟเป็นลักษณะของการ sideway ในกรอบในลักษณะของตัว time frame month นะครับ หลังจากมันที่เราอ่าน ว่าเป็น PA buy นะครับ และเราบอกว่าระวังนะครับ เขาจะกลับลงมาพักฐาน ตอนนี้เขากลับลงมาพักฐานแล้วเขาดีดกลับขึ้นไปแล้วนะครับเขาดีดกลับขึ้นไปแล้วราคาอยู่แถวนี้ ถ้าเราสังเกตนะครับเขาลงมาพักเนี่ย 50% ของที่เขาขึ้นไปแล้ว นะครับ ลงมาพัก 50% ของที่เขาขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าเราอ่านตรงนี้นะครับ 1 2 3 จากตรงนี้มันเป็นลักษณะของตัว triple top นะครับ หรือบางคนถามพี่หมีว่ามันเป็นลักษณะของตัว triangle ได้ไหม เป็นได้ครับ ถ้านับแบบนี้เป็นได้นะครับ เพราะว่าอะไร มันเป็นลักษณะของการที่กราฟยก low ขึ้นไปอยู่นะครับ ยก low ขึ้นไปอยู่ ถ้ามองเป็นลักษณะของตัว pattern มันจะเป็นลักษณะของ pattern ในการกลับตัว ถูกไหมครับ ซึ่งเขาเด้งขึ้นมาเขากลับละ นะครับ แต่ถ้าเรามอง pattern เนี้ยมันจะเป็น pattern ที่กราฟมีโอกาสเด้งขึ้นมา และหลุดแนวต้านนี้ขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ continue ขา buy นะ ถ้าเราอ่านในลักษณะของกราฟนะครับ แต่ถ้าเรามองดีๆ หลังจากที่เขาเกิดโซนนี้นะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่มันยังไม่สนับสนุนแรง buy เดย์เต็มที่ ถ้าเราอ่านในลักษณะของตัว momentum indicator ครับ เขาไม่ได้สนับสนุนแรง buy ด้วย การขึ้นมาของกราฟทุกครั้ง เขาไม่สามารถยกโมเมนตัมที่สูงกว่าขึ้นมาได้นะครับ อันนี้คือจุดที่มองกันนะ ว่าในส่วนของตัว time frame week เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้อยู่เนาะนะครับ กรอบที่เป็นลักษณะของการ sideway ครับ 1809 นะครับ กับโซนบริเวณ 20779 ถึง 80 โดยประมาณนะครับ อันนี้คือกรอบของ time frame month นะครับ เราอยู่มาถ้าจบเดือนธันวาอยู่ในนี้นะครับ ครบ 1 ปีพอดีที่เราเทรดในกรอบนี้นะครับ บางครั้งมันอาจจะเป็นการปรับฐานกรอบการเคลื่อนที่ของทองคำครั้งใหญ่ก็เป็นได้นะครับผมอ่ะจบมันครับ จบมันจบมันนะครับ มันมองมีแรง buy อยู่เนาะ ถัดมาครับมาดูลักษณะของตัว time frame week ที่เกิดขึ้นนะครับ ในลักษณะของตัว time frame week ที่เกิดขึ้น week แท่งเนี้ยนะครับ จบเป็นในลักษณะของตัว PA buy ไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าเราอ่าน week อย่างเดียวนะ week เป็นลักษณะของตัว PA buy ไม่สมบูรณ์ ในลักษณะของตัว PA buy ที่ไม่สมบูรณ์ในลักษณะแบบนี้กราฟเป็นยังไงครับ ถ้ามันมอง PA buy ตัวนี้ที่ไม่สมบูรณ์มันเป็นการพักฐานนะครับของมันนะครับ กราฟมีโอกาสเด้งขึ้นต่อนะครับ เพราะถ้าเรามอง Momentum Indicator สังเกตไหมครับว่าในส่วนของตัว RSI 14 นั้นยังยืนเหนือ 150 ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ยืนเหนือ 150 ขึ้นมาได้แล้วนะ จบ week แล้วนะครับ แต่ถ้าเรามองอีกในลักษณะรูปแบบจุดหนึ่งนะครับ จุดที่เราเห็นนะครับ มีโมเมนตัมแรง buy แต่ตอนนี้แต่มันยังไม่ได้สูงมาก เพราะในลักษณะของตัว EMA ตัวนี้นะครับ มันยังไม่ได้ลักษณะของการเชิดขึ้นมา มันยังเป็นลักษณะของการ sideway ทางออกข้างอยู่นะครับ มันจะเป็นลักษณะของการ sideway ทางออกข้างอยู่ ซึ่งถ้าเรามองกรอบโซนบริเวณนี้ครับ เป็นแนวต้านของ time frame week นะครับ เนี่ย ตรงนี้เป็นแนวต้านของ time frame week หลังจากที่เขาเป็นลักษณะของการยังไงครับ สร้าง swing high swing low กลับลงมานะครับ สร้าง swing high swing low กลับลงมา จนเขา breakout โซนนี้ขึ้นไปได้ครับ เห็นไหมครับ breakout โซนนี้ขึ้นไปได้กลับลงมา retest เขามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเขาสามารถยืนเหนือ 2,900 ได้นะครับ จุดสำคัญเลยนะ จุดนี้นะครับ จะเป็นจุดวัดว่าเขาจะไปได้ไกลขนาดไหน ถ้า breakout ไปได้เรามีโอกาสเห็น 2,000 2,079 นะครับ หรือประมาณ 2,050 2050 นะครับ อันนี้คือโซนที่ให้เราเฝ้าระวังเอาไว้ก่อนว่า เฮ้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เขา breakout ได้ เราระวังนะครับ ไม่ใช่ขึ้นไปจะ sell อย่างเดียว อย่าคิดว่ากราฟขึ้นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจำเป็นจะต้องลง ไม่เอาไม่คิดแบบนั้นเนาะนะครับ ไม่คิดแบบนั้นเลยนะครับ เป็นความคิดที่ผิดมหันต์เลยเนาะนะครับ ถัดมาครับ week เสร็จแล้ว เรามาอ่าน time frame day กันว่า time frame day เป็นลักษณะยังไงนะครับ จาก time frame day นะครับ เกิดในลักษณะของแท่งเทียนที่เป็น pin buy นะครับ เป็น pin buy นะครับ ผิดสีเนาะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโมเมนตัมที่เป็นลักษณะของการกลับตัวในลักษณะแท่ง pin ราคาได้ลงมาติดโซนบริเวณนี้ครับ ราคาได้ลงมาติดโซนบริเวณนี้โซนบริเวณนี้ครับคือในลักษณะของตัว demand zone time frame day ที่เรามองกันในสัปดาห์นั้นเนาะว่ากราฟลงมาดูนะครับ จะผ่านไม่ผ่านนะครับเขาลงมาทดสอบแนวรับนะครับ จากโซนบริเวณ demand zone อยู่ที่1980 นะครับ จนถึงโซนบริเวณนี้ครับ โซนบริเวณนี้ 1932 อันนี้คือ demand ของ time frame day นะครับ 1980 นะครับ 1908 ถึง 1932 นะครับ กราฟไม่สามารถผ่านได้ครับ จบเป็น pin เสร็จครับ เป็นไงครับ กลับตัวขึ้นไปพักฐานนะครับ แท่งนี้นะครับสำหรับ day ที่ผ่านมาเป็นในลักษณะของตัว pin sell ที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้าเรามองกรอบโซนบริเวณตัวนี้ครับ โซนบริเวณนี้นะครับ เป็นในส่วนของตัว supply ของ time frame day นะครับ เป็นในส่วนของตัว supply ของ time frame day นะครับ จุดที่เราจะไม่ต้องมองครับ เขาจะไปต่อได้มีโอกาสไหมมีโอกาสแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลย เขาต้องยืนเหนือโซนบริเวณ 2,900 ให้ได้ถึงจะปลอดภัยนะครับ ถึงจะปลอดภัยเนาะเหมือนวันที่เรา buy กลับขึ้นมาจำได้ไหมครับ ถ้ายืนเหนือโซนบริเวณนี้ได้นะครับ เปลี่ยนโครงสร้างตัวนี้ได้ปลอดภัยครับ กราฟมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปต่อ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเขาหลุดโซนบริเวณนี้ขึ้นไปได้ครับ 2050 มีโอกาสได้เห็นนะครับ ในลักษณะของ day เป็น pin sell นะครับ ถ้าใน time frame เล็กเกิด pin sell ออกมา ให้เรามองลักษณะของการพักฐานก่อนจำ pin แท่งนี้ได้ไหมครับ ที่มีบอกว่าเนี่ยมันติดโซนบริเวณแถวนี้นะที่เป็นโซน sideway มองว่าเขาเป็นการติดแนวต้านและเขากลับลงมาพักตัวนะครับ พอพักเสร็จอีกแท่งหนึ่งเขากลับขึ้นไปเลย อันเนี้ยยังมองลักษณะเดียวกัน เนื่องจาก momentum indicator ยังคงสนับสนุนแรง buy นะครับ ถามว่ามีจุดให้ sell ไหม มีจุดให้ sell ครับ พี่หมีก็อยากมองจุด sell มองจุดกลับตัวเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเรามองในลักษณะของตัวภาพใหญ่นะครับ มองภาพใหญ่ใน time frame day เลยเนาะนะครับ ลักษณะมองภาพใหญ่ใน time frame day นะครับ มันจะเกิดในลักษณะ pattern ที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่เราเรียกว่า head and shoulder กันนะครับ คือ pattern ในลักษณะแบบนี้นะครับ คือสิ่งที่เขาเกิดอยู่เนาะนะครับ แต่คราวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเลย ยังไม่ make sure นะครับ ยังไม่ make sure การที่จะ make sure ได้นะครับ เขาต้อง break out neckline นี้ออกมาให้ได้ครับ neckline จุดนี้เราจะวัดจากโซนบริเวณไหน neckline นะครับ เราจะวัดจาก swing high นะครับ ของตัว head and shoulder ขึ้นมา ถ้าเรามองในรูปแบบนี้นะครับ อันนี้คือไหล่ซ้าย อันนี้คือ head อันนี้คือไหล่ขวาที่เกิดขึ้นนะครับ การที่กราฟอย่างที่บอกครับ จุดแรกครับ ที่เขาจะไม่ต้องผ่านให้ได้คือ 2,009 และบริเวณประมาณ 2040 ตรงนี้นะครับ ถึง 2050 นะครับ ซึ่งถามว่า เฮ้ย พี่หมี มันมองได้จริงหรือเปล่า ถ้าเรามองครับ โซนบริเวณนี้เห็นไหมครับ เป็นโซนที่กราฟกลับขึ้นมาพักฐานนะ และกราฟไม่ผ่าน เห็นไหมครับ จากเทรนขา buy นะครับ เด้งขึ้นมานะครับ ติดต้าน 2079 ลงมาครับ เด้งขึ้นมาเสร็จกราฟเกิดการเปลี่ยนเทรนโซนบริเวณนี้ครับ จุดที่เราใช้มองนะครับว่าถ้าเขาสามารถยืนได้นะครับ ถือได้ไหมถือได้ครับ TP ให้ผ่านตรงนี้ให้ได้ ถ้าผ่านโซนบริเวณนี้ได้ครับ 2079 เราได้เห็น นะครับ 2079 เราได้เห็น แต่ถ้าไม่ผ่านในทางกลับกัน เขายังไม่ใช่เทรนขาลงนะครับ ถ้ากราฟ time frame day จะเปลี่ยนเทรนขาลงครับ เขาต้องเบรกในส่วนของตัว equal low ตัวนี้ลงมาให้ได้ หรือว่า swing low โซนนี้ลงมาให้ได้ครับ นี่ให้เขาเบรกลงมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวเขากลับขึ้นไป retest อีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวดูครับว่าเขาจะกลับขึ้นไป test ได้ขนาดไหน และเป้าถัดไปที่เขาจะกลับลงมาครับ คือโซนบริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้คือภาพใหญ่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นในปีนี้หรอก นะครับ มองว่าพี่หมีมองว่าไม่น่าจะหลุดอันเนี้ยนะครับ ปีนี้เราอาจจะได้เล่นอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ worst case เนี้ยเอาไว้ดูก่อนนะครับว่ากรณีที่มันจะเป็น invert head and shoulder นะครับ มันจะเบรกไปได้ มันต้องเบรกโซนตรงนี้ขึ้นไปให้ได้เนาะนะครับ จุดที่เราจะมองว่าเขามีโอกาสขึ้นไป 2079 หรือมีโอกาสทำ high ใหม่นะครับของราคาทองคำแต่อันเนี้ยมองเป็นระยะสั้นไปก่อนนะครับ ถามว่าทำไมให้มองเป็นระยะสั้นไปก่อนหนึ่งครับ ตอนนี้ปัจจัยดอกเบี้ยไม่ชัด นะครับ ไม่ชัด นะครับสองครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสภาวะสงคราม นะครับพอ factor มันมี 2 ปัจจัยหลักเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยครับ มันทำให้เกิดราคาสวิงค่อนข้างที่สูงนะครับ อันนี้คือให้เป็นไอเดียในการมองเอาไว้นะครับ ว่าโอ้โอเค ถ้ามันจะไปต่อมันต้องเบรกตรงนี้ให้ได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame day นะครับ ถัดมาเรามาดู time frame ถัดมาเนาะ time frame H4 ครับ พี่หมีขอใช้กราฟที่มีแนวรับแนวต้านนะครับ ในลักษณะของตัว time frame H4 ถ้าเราเห็นนะครับ กราฟเป็นลักษณะของการที่เขายก high ขึ้นตลอดเลยตอนนี้ นะครับ เอยยก low ขึ้นตลอดเลย นะครับ ยก low ขึ้นตลอดเลย neckline โซนบริเวณเนี้ยรอดูนะครับเขาจะมีโอกาสเบรกไหม แต่การเบรกของเขาลงมา ถ้าเขา break trend line ได้นะครับ ถ้าเขา break trend line ได้ มันมีโอกาสที่เบรกลงมาเสร็จจะเกิดลักษณะของการพักฐานก่อนก่อนที่จะลงมา แต่จุดที่จะบอกว่าทำลายโครงสร้างขาขึ้นของ time frame H4 ครับ คือกราฟจำเป็นจะต้องหลุดโซนบริเวณนี้ลงมาให้ได้ครับ 1956 จนถึง 1961 นะครับ อันนี้คือกรอบที่เป็นในส่วนของตัว demand zone H4 และเป็นในส่วนของตัว swing low ของ time frame H4 ถ้าเบรกตรงนี้ได้นะครับ โซนเนี้ยมันจะเป็น change ครับ มันจะเป็น change of character นะครับ อันนี้คือจุดที่เรามองนะครับ แต่ถ้าเราเห็นไหมครับ กราฟมีแรง buy นะ ยก low ยก high ขึ้นตลอดเวลา ถูกไหมครับ Momentum Indicator ก็สร้าง high ที่สูงขึ้น ไม่เหมือน H1 นะครับ ที่เป็น divergence แต่เป็น divergence ที่เป็นลักษณะของการลงมาพักฐานนะครับ ถ้าเรามองกรอบตรงนี้เขายังคงมีโมเมนตัมแรง buy ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ การที่เราจะเล่นนะครับ เล่นง่ายๆ แบบไม่คิดอะไรเยอะนะครับ สาย SMC เล่นง่ายแบบไม่คิดอะไรเยอะครับ breakout ข้างบนได้ครับ buy TP 2จุด นะครับ หรือถ้าลงมาตรงนี้เกิดลักษณะของการกลับตัวคุณ buy กลับขึ้นไปได้ นะครับกราฟขึ้นมาถึงแนวต้านครับไม่ผ่านเกิด PA sell ครับคุณ sell กลับลงมาได้ TP โซนบริเวณตรงนี้อันนี้คือเล่นกับกรอบลักษณะของการที่เขาเป็นสิ่งที่เรียกว่าเกิดลักษณะของการ sideway นะครับหรือเกิดลักษณะของการสร้าง balance เกิดขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวรอดูครับวันจันทร์ว่าเขาจะมี gap มากน้อยขนาดไหน อันนี้คือในส่วนของตัว time frame H4 นะครับอยู่ในกรอบลักษณะของการ sideway อยู่ 1978 ครับ 1933 นะครับ 1978 ถึง 1933 ถามว่า ถ้ากรอบนี้เป็น H4 ได้ไหม เป็น H4 ได้นะครับพี่หมีเปลี่ยนกรอบให้ ถ้าผ่านตรงนี้ได้แข็งแรงครับ นะครับ ถ้าผ่านโซนนี้ได้แข็งแรง นะครับ 1933 ได้มีโอกาสขึ้นมาถึงบริเวณ 2,000 หรือ 2,400 เลยนะครับ ถ้าหลุดขึ้นมาได้นะ ประมาณ 7,000 ถึง 14,000 จุดเรามีโอกาสได้เห็นนะครับ อันนี้คือกรอบนะครับ กรอบที่ time frame H4 เกิดลักษณะของการ sideway อยู่นะครับสำหรับตัว time frame H4 เนาะนะครับ ถัดมาครับเรามาดูในส่วนของตัว time frame H1 นะครับ มาดูในส่วนของตัว time frame H1 เมื่อกี้มีนักเรียนถามพี่หมี <coughs> นะครับ พี่หมีตอบไม่จบเลย แต่ซูมมันตัดไปก่อน ถ้าเรามองแบบนี้ครับ ถ้าเรามองแบบนี้ เขาถามว่ามันเป็นลักษณะของ head and shoulder ไหมนะครับ การนับกรอบตรงนี้นะครับ พี่หมี ถ้าพี่หมีนับ swing high swing low เนาะ นะครับ พี่หมีมองอย่างเงี้ยคือ swing high swing low นะครับ คือ swing high swing low นั่นแสดงว่าตรงนี้ครับพี่หมีมองตรงนี้เป็น H มองตรงนี้เป็น H มันยังไม่เห็นไหล่เนาะเราไม่นับอย่างเงี้ยนะพี่หมีไม่นับแบบนี้นะครับ แบบเนี้ย มันไม่แข็งแรงอะนะครับ กรอบมันไม่แข็งแรง นะครับ กรอบมันไม่ค่อยแข็งแรงเนาะดังนั้นตรงนี้พี่หมีไม่ได้มองโซนนี้ไปไหล่ซ้าย และขึ้นไปเตรียมที่จะสร้างไหล่ขวา และถ้าไม่ผ่านกลับลงมาตรงเนี้ย neckline ตรงนี้จะเป็น break ขา sell พี่หมียังไม่มองรูปแบบนั้นนะครับ ยังไม่มองรูปแบบนั้น เพราะว่ากรอบอย่างที่พี่หมีเคยบอกครับว่า chart pattern มาเล่นในลักษณะของแท่งเทียนนะครับ ที่ใช้ลักษณะการสร้างโครงสร้างที่มีเวลาค่อนข้างนานนะครับ และเวลาเกิดทีมันรุนแรง ถ้าเราจำไม่ผิดเนาะตอนที่พี่หมีพาเล่น invert head and shoulder กลับลงมาจำได้ไหมครับ กรอบเนี้ยที่เราใช้กันนะครับ กราฟมีลักษณะของการสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเบรกตรงนี้ได้เป็น invert head and shoulder กราฟลงมานะ จุดที่เขาจะลงมาทดสอบครับ จุดนี้นะครับ หรือจุดนี้เนี่ยอันนี้คือมองว่าเอ้ย มันมีระยะเวลาในการสร้างนะ มันมีความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น อันนี้คือไหล่ซ้าย อันนี้คือหัว อันนี้คือไหล่ขวาเนาะ เป็นลักษณะของ head and shoulder นะครับ เอ้ย ถ้ามันเบรกตรงเนี้ย มันมีโอกาสลงมา แต่พอครั้งนี้เห็นไหมครับว่าลักษณะที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันใช้ timing ค่อนข้างสูงนะครับ แต่อย่าง H1 เมื่อกี้พี่หมีมองว่ามันไม่แข็งแรงเนาะ ขอมองว่ามันไม่แข็งแรงนะครับ แต่ถามว่าถ้ามองแบบนั้นผิดไหมไม่ผิดหรอกครับ การอ่าน Pattern ต่างๆนะครับ basic สำคัญสุดเลย คือคุณอ่าน swing high swing low ของกราฟรูปแบบไหนที่มันเกิดขึ้นนะครับ มาดูต่อครับ time frame H1 ของเรา หลังจากวันนั้นนะครับ ที่เรามองที่วิ่งว่ามันเกิดลักษณะของตัว divergence เกิดขึ้นนะครับ ลักษณะ divergence ที่เกิดขึ้นแต่กราฟใน time frame ใหญ่มันยังคงมีโมเมนตัมแรง buy อยู่ ให้เรามองสัญญาณกลับแค่เป็นการลงมาพักฐานนะครับ ตอนแรกมองว่าลงมาพักแค่นี้นะครับ อันนี้คือแนวรับของเรา 1980 เนาะที่มีว่าไม่ผ่าน 1980 พิจารณานะครับ กราฟอาจจะเกิดลักษณะของการ sideway นะครับ และวันศุกร์ที่พี่หมีส่งข้อความส่งวิดีโอเข้าไป แต่ไม่มีเสียงนะครับ พี่หมีจะบอกว่าแท่งที่มันจบมันคือแท่งนี้นะครับ time frame H1 นะครับ ตอน 18.00 น.นะครับ เป็น PA sell ถ้าจะลงต่อนะครับ แท่ง2ทุ่มนะครับ แท่งนี้คือแท่งที่จบ pin เนี่ย ไม่ควรปิดเขียวขึ้นมาอยู่เหนือแท่งแดงนะครับ กราฟมีโอกาสจะลงไปพักตัวนะครับ เพราะ time frame H4 จบเป็นในลักษณะของตัว spinning ใต้แนวต้านนะครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นมา test ต้านดีมันติด trend line เนาะที่พี่หมีส่งข้อความเข้าไปนะครับ แต่ไม่มีเสียง sorry นะครับมาดูครับสำหรับ time frame H1 นะครับกรอบโซนบริเวณนี้ time frame H1 เป็นลักษณะของการ sideway กรอบแคบอยู่นะครับ มันก็เป็นช่วงที่ตลาดไม่มีvolume พอดีแหละนะครับสำหรับแผนเช้าวันจันทร์นะครับ เรามองกรอบตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ขยายกรอบขึ้นมานิดนึงก่อน นะครับ อันนี้เอาแผนวันจันทร์ก่อน นะครับ เอาแผนวันจันทร์ก่อน นะครับอ่ะมองกรอบตรงนี้ครับ ยืนเหนือได้ครับ ยืนเหนือได้นะ ในกรณีที่กราฟเป็น PA buy ยืนเหนือได้ นะครับ ถ้ามี gap พุ่งขึ้นมาแถวนี้นะครับ รอกราฟย่อครับ และ มองหน้า buy TP ตรงนี้ครับ อันนี้ TP 1วันจันทร์กรณีเกิด gap ขา buy แต่ถ้ากรณีเป็น gap ขา sell รอกราฟย่อกลับขึ้นมาใกล้ๆแนวต้านครับ หรือใกล้ๆ1980 เนาะนะครับ จุด TP มอง 2 จุดนี้ครับ TP 1นะครับ TP 2มองแค่นี้ก่อนวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ สำหรับคนที่จะเล่นกับ gap ตอนเช้า รอให้เขาเกิดครับ เราดูที่ทาง gap ที่เกิดขึ้นว่าถ้ามัน breakout ขึ้นมาได้นั่นแสดงว่าโมเมนตัมแรง buy มันเยอะนะครับ เรารอใกล้ๆแนวรับครับ หาจุด buy กลับขึ้นไปนะครับ อันนี้มันเป็นการเล่นตามหน้า time frame ใหญ่เนาะหรือถ้าเรามองว่าเฮ้ย day เป็น pin sell นะครับ รอให้เขาเบรกโซนนี้ลงมาให้ได้ครับ เนี่ยด่านเยอะนั้น EMA เท่านั้นเลยติดเทรนอีก นะครับ อ่ะอันเนี้ยคือแผนการเทรดสำหรับเช้าวันจันทร์นะครับ เพราะถ้าเราอ่านโมเมนตัมตัวเนี้ยนะครับ สังเกตไหมครับ RSI 14 เป็นลักษณะของการ sideway down เนาะ นะครับ sideway down อยู่ใต้EMA 150 นะครับ คราวนี้ถ้าแผนการเทรดทั้งสัปดาห์ล่ะ พี่หมีขอมองเฉพาะวันอันนั้นก่อนได้ไหม นะครับ อ้อนวอนก่อน ขอมองเฉพาะวันอังคารก่อน วันอังคารนะครับ พี่หมีมองนะครับ ถ้ากราฟสามารถเบรกแนวต้านนี้กลับขึ้นไปได้นะครับ จุดนี้ครับเป็นจุดที่พี่หมีจะรอ PA sell ย้ำนะครับ รอ PA sell เนาะนะครับ ย้ำเนาะรอ PA sell นะครับ จะรอดู PA sell ว่าตัวนี้คืออะไรนะครับ มันจะเป็นในลักษณะของสิ่งที่พี่หมีจะรอ pin ในลักษณะของการกลับตัวลงมานะครับ ถามว่ากลับตัวลงมาพี่หมีมอง TP โซนบริเวณตรงไหน ถ้ามันสามารถกลับตัวหลุดลงมาได้นะครับ พี่หมีจะรอโซนบริเวณนี้ครับ เป็นจุด TP นะครับ รอ pin sell ตรงนี้นะ เป็นจุด TP นะครับอาจเกิด liquidate ขึ้นไปถึง 22 นะครับ เกิดวันอังคารนะ อันนี้คือพี่หมีมองกราฟวันอังคารนะครับ ถ้าจบ pin sell ตรงนี้ได้นะครับ พี่หมีจะรอจุด TP ประมาณตรงนี้ครับ อ่ะ 68 กับ 78 นะครับ แต่มองหน้า buy กลับขึ้นไปก่อนนะครับ อยากได้ราคาที่สวยๆนะครับ อยากได้ราคาที่สวยๆเนาะนะครับอันนี้คือแผนการเทรดที่เรามองนะครับ สัปดาห์นี้พี่หมีขอมองแค่วันอังคารเอาไว้ให้ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นจุดที่มันจะลงมาโซนบริเวณนี้แหละ นะครับ ยืนเหนือขึ้นไปได้นะครับ ถ้าเกิด PA sell โซนบริเวณนี้ 2002 หรือ 2022 หรือ 2009 นะครับ จุด TP แรกที่มองครับ 1978 นะครับ 1978 หรือ 1968 ครับ หลังจากนั้นเขามีโอกาสกลับขึ้นไปพักฐานไหมมีครับ เขาจะเด้งอยู่แถวนี้สักพักครับ ก่อนที่จะปรับฐานหรือเกิดสัญญาณ divergence กลับลงมาให้เราเห็น ถ้าเขาจะกลับลงมานะครับ 1920 ครับ คือจุดที่เขาจะกลับลงมาจุดแรกนะครับผม อันนี้คือให้เป็นแผนระยะยาวนะครับ แผนระยะยาวนะครับ มองนะครับ กราฟมีโมเมนตัมแรง buy ยืนเหนือ 93 ได้นะครับ มอง 2004 นะครับ 2009 นะครับ ถ้าไม่ผ่าน 2009 เกิด PA sell กลับลงมา มองเป็นการ sell กลับลงมาพักฐาน อันนี้คือจุดในการมอง พี่หมีย้ำเสมอนะครับ แนวรับแนวต้านไม่ได้มีไว้ buy ไม่ได้มีไว้ sell ให้รอในลักษณะของตัว confirmation ที่เกิดขึ้นมาก่อนนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่หมีจะเปิดคำถามให้นะครับ เปิดคำถามให้เนาะนะครับ บางคนถามทำไมพี่หมียังมอง buy อยู่เหรอ ก็โมเมนตัมมันยังชัดอยู่เนาะว่ากราฟมันมี volume แรง buy นะครับ ถ้าเขาไม่ผ่านให้เขา sideway ตรงนี้เกิด PA sell กลับลงมา เดี๋ยวมันจะมุดกลับลงมาครับ ทุกๆการ sideway เป็นการปรับฐาน momentum indicator นะครับ เดี๋ยวพี่หมีจะเปิดให้มีคนถามว่าที่พี่หมีมองว่าให้เกิด PA sell หรือ PA buy มอง time frame ไหนครับ time frame PA อ่านได้ทุก time frame นะครับ อ่านได้ทุก time frame เลย แต่พี่หมีแบ่งอย่างนี้ครับ time frame H4 นะครับ ใช้ดูแรงซื้อขาย นะครับ Time Frame H1 ใช้ในการ confirm PA จะสังเกตจากพี่หมีวิเคราะห์กราฟนะครับ ถ้าเป็น PA พี่หมีได้ถ้าเราเป็น PA นะครับ ถ้าลักษณะของกราฟ sideway คุณใช้ในส่วนของตัว time frame เล็กในการเล่นได้ แต่มือใหม่พี่หมีอยากให้มอง time frame H1 ก่อนครับ เพราะถ้าเข้าไปอยู่ใน M5 ไปอยู่ใน M1 อยู่ M15 ครับ และเรายังไม่เข้าใจพื้นฐานกราฟดีเราจะเกิดอาการเมากราฟ เราจะมองทุกอย่างเป็น PA หมดเลยเนาะศิริญญาเข้าใจพี่หมีไหมคะ เข้าใจพิมพ์บอกพี่หมีหน่อยอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่หมีปิดคลิป YouTube ก่อนเนาะเพื่อจะให้คนที่เข้ามาฟังซูมมีคำถามได้ถามเนาะเราจะคุยกับพี่หมีได้ประมาณอีก10นาทีซูมมันจะตัดแล้วมันเด้ง message มาแล้วเมื่อกี้อ่ะโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับได้แผนการเทรดแล้วก็ อย่าลืมนะครับรอตามเงื่อนไขที่เกิดขึ้นนะครับพอได้แล้วนะครับ อย่าลืม SL กำไร Money Management ให้ดีขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยครับทุกคนสวัสดีครับ